สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป ท่านผู้ชมครับเห็นผมขูดมะพร้าวแบบนี้เนี่ยแล้วก็เห็นกองปลาอยู่ตรงนี้กองปลาเรียกว่ากองปลาเลยนะครับเพราะว่าเรามีปลาสองชนิดให้ท่านผู้ชมมาดูว่ามันต่างกันยังไงเมนูนี้คือยำปลาทูกับผักกาดแก้ว นะครับผมจะมีมะพร้าวทึมทึกมีหอมแดงมีพริกมีขิงมีต้นหอมแล้วก็มีผักชีนะครับพร้อมกับผักกาดแก้วและมีน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยนะครับแล้วก็มะนาวเราจะเอาปลาเนี่ยลงทอดแล้วยีเอาเนื้อนะครับแล้วก็มาเคี้ยวรวมกันจากนั้นเสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องทั้งหมดเลยโดยเฉพาะมีมะพร้าวให้มันๆด้วยเนี่ยครับเดี๋ยวมะพร้าวเนี่ยพอขูดพยายามขูดให้เป็นเส้นเล็กๆนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่เราขูดมะพร้าวผมก็อยากที่จะเปิดไฟสำหรับทอดปลาทูแต่ว่าผมขอเปลี่ยนกระทะนิดนึงครับก็ได้กระทะแบนที่เป็นกระทะเทฟลอนซึ่งไม่ติดผมก็ ใส่น้ำมันลงไปเอาละครับ เสร็จแล้วผมก็จะเปิดไฟในระหว่างที่จะทอดปลาทูรอน้ำมันให้ร้อนเนี่ย ผมก็จะขูดมะพร้าวเตรียมไว้หน่อยเป็นมะพร้าวทึมทึกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็มาย่ำให้เป็นเล็กๆๆๆๆขูดมะพร้าวก็มีเทคนิคเหมือนกันนะครับอย่าจะนะครับอย่าขูดจากข้างล่างแบบนี้ เพราะขูดอย่างนี้เนี่ยมันไปซ้ำตัวที่เราได้ มันก็จะเรียกว่าเขย่าไปเขย่ามาเละหมดเราขูดจากข้างบนเนี่ยครับ พอขูดจากแนวบนอย่างเงี้ย มะพร้าวที่ได้จะร่วงอยู่ข้างล่างแล้วเราก็เทอย่างเงี้ยนะครับแล้วเส้นที่ได้เนี่ยยิ่งเราขูดเพื่อที่ไปทำขนมหวานเนี่ยเส้นที่ได้ก็จะเป็นเส้นที่ตรงแล้วก็ไม่ถูกย่ำจนเป็นเล็กๆครับแล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วขูดเนี่ยต้องไม่ขูดจากข้างในเข้ามาหาเปลือกนะครับให้ขูดจากด้านบนเนี่ยแล้วหมุนไปเรื่อยๆอันนี้คือวิธีโบราณที่ใช้มือแมวขูดมะพร้าวทำขนมล่ะครับเอาละครับผมคิดว่าผมได้มะพร้าว พอประมาณของผมแล้วเสร็จแล้ว ผมก็จะมาดูปลาทูเนี่ยท่านผู้ชมปลาทูลังกับปลาทูจริงๆต่างกันนะครับปลาทูลังเนี่ยตัวยาวๆแบบนี้แล้วก็ถ้าจะดูสังเกตจากครีบเนี่ยเหมือนกันเลยครับแต่ปลาทูลังตาโตกว่าแล้วปลาทูจริงเนี่ยตัวจะอวบสั้นนะครับ เห็นไหมครับอวบสั้นแล้วก็ อ่าโอเค ผมไม่อยากที่จะให้เขาแบบร้อนจนแบบ มากมายที่ทอดก็เพราะอยากจะให้เขาร้อนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะหอมครับเวลาเราถูกทอดดีๆเนี่ยปลาทูทอดเนี่ยจะหอมแล้วก็มันมากๆเลยเวลาเวลาเราได้ปลาทูมาแล้วเราก็ ลงน้ำมันแบบนี้แหละครับผมไม่ใช่เป็นดีฟรายเพราะไม่อยากให้น้ำมันลงไปท่วมเนื้อปลาเยอะมากนะเพราะเดี๋ยวเราต้องมายีเนื้อปลาจะมันเกินไป เอาละ ปลาทูเนี่ยช่วงที่กินที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรพวกนี้นะครับเริ่มธันวาธันวามกราเนี่ยปลาทูก็จะเริ่มวางไข่ตุลาพฤศจิกาปลาทูเนี่ยท้องเต็มไปด้วยไข่เลยครับถ้าคนชอบไข่ที่จะทานปลาทูช่วงนั้นดีที่สุดนะครับช่วงนี้ปลาก็อาจจะมีมีไข่บ้างไม่มีไข่บ้างแต่ก็เป็นปลาทูที่มันแล้วครับและเป็นปลาทูไทยที่อร่อยที่สุด บ้านไหนก็ไม่มีครับบ้านเราที่เดียวเอาละครับผมคิดว่าข้างอ้าเหลืองแล้ว เราก็จะพลิกหน่อย อ่าทีนี้ผมเตรียมเครื่องสำหรับที่จะทำยำกันแล้ว หอมแดงก็ซอยบางๆซะหน่อย นะครับหอมแดงเรียบร้อยผมซอยพริกสองเม็ดซอยให้บางหน่อยหรือว่าถ้าใครชอบพริกเนี่ยหนาๆก็ตามสะดวกนะครับแต่ผมคิดว่า สำหรับผมแล้วขอบางหน่อย มะนาว ผมได้มะนาวแล้วโอเค เสร็จแล้วผมมีผักชีได้ยินเสียงปลาทูที่เขาเริ่มที่จะแห้งเพราะว่าเสียงเขาจะเบาลงเรียบร้อยผมปิดไฟแล้วผมก็เอาปลาทูผมขึ้น อืม เตรียมเครื่องต่อครับสำหรับที่จะทำยำ ผมก็มีผักชีแล้ว แล้วผมก็ขอต้นหอมโดยเฉพาะใบหอมนี่ดีเลยครับเพราะต้องการสีเขียวผักชีกับต้นหอมเนี่ยอยากจะได้ผักชีเยอะกว่าต้นหอมนะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว ต้นหอม ผมก็จะเอาขิงอ่อนมาปลอก แล้วก็จะซอยเป็นเส้นบางๆนะครับ บางๆ เอาละจากนั้นเสร็จแล้วผมก็จะซอยเป็นเส้นฝอยๆนะครับ เล็กๆแต่ว่าขาดขิงไม่ได้นะครับเพราะว่าขิงนี่เพิ่มความสด แล้วก็ความหอมให้กับยำได้ขิงแล้วด้วยนะครับเห็นไหมครับเกือบจะครบแล้วทีนี้ มะพร้าวเราเนี่ย ผมก็ย่ำหน่อยเพราะว่าอาจจะใหญ่เกินไปเห็นไหมครับผมย่ำให้เป็นชิ้น ก็จะใส่ลงไปในนี้ด้วยให้รู้ว่าส่วนผสมของเราเนี่ยเป็นยังไง เหลือเราก็ดูปลาแล้วครับ เอาปลาที่มีแต่เนื้อโอ้ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยชอบปลาที่ทอดกรอบๆเนี่ย พอเรา เอาออกมาแล้วเนี่ยน้ำมันร้อนๆแบบนี้เราเอากลับเข้าไปทอดอีกรอบหนึ่งนี่โอ้โห อร่อยไม่รู้ลืมเลย แต่ว่าข้อสำคัญคือต้องเอาก้างออกให้หมดนะครับ ผมก็ได้เนื้อปลาทูเรียบร้อยจากนั้นแล้วผมก็จะยีเนื้อปลาทูแล้วเวลายีตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาดูอีกรอบหนึ่งว่าปลาทูของเรามีก้างไหมเออก้างเรายังติดอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ นี่ใส่ปลาทูของเราลงไป เสร็จแล้ว ผมก็จะใส่เครื่องผสมทั้งหมดนะครับลงไป ผมก็จะเคล้าปลาทูกับเครื่องของเราครับ อืมหอมเสร็จแล้วผมก็จะมีน้ำปลานะครับ ใส่ลงไป แล้วผมก็มีมะนาวครับบีบลงไป อืม ผมก็จะคนเลยครับผมอยากให้มันจากมะพร้าวขูดนะครับแล้วก็เปรี้ยวน้ำมะนาวครับ หวานจากเนื้อปลาแต่ไงต้องชิมครับ อืม แล้วผมก็อยากจะใช้ผักกาดแก้วแบบนี้ครับ ใส่เครื่องของเราลงไป ผักกาดแก้วที่เราล้างและเป็นคำๆเอาไว้แล้ว แต่บอกว่าแบบนี้เนี่ยยำเสร็จแล้วต้องสดๆอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็จะมีบัตเตอร์เฮดของผมเป็นคำเล็กๆเราก็จะใส่ความเขียวเขาด้วยผักชีหน่อย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับยำปลาทูกับผักกาดแก้วของผมครับเดี๋ยวต้องมาชิมกันครับ เอานี้ดีกว่าเป็นผักกาดแก้วแท้ๆที่บอกในเมนู ห่อแบบพอคำอย่างนี้เลยนะครับ อืม เรียกว่าพอได้เคี้ยวผักกาดแก้วกับกรอบแล้วก็ปลาทูที่ถูกยำแล้วมีกลิ่นของมะพร้าวมะนาวผักชีหอมแดงนี่ขิงท่านผู้ชมครับทำให้มันสดชื่นมากๆโดยเฉพาะเวลาช่วงนี้ยังมีปลาทูเหลืออยู่เนี่ยท่านผู้ชมครับลองไปซื้อแล้วทำทานดูนะครับจะรู้ถึงความสดและความหอมของขิงที่คู่กับปลาทูถูกทอดอย่างดีเนี่ยนะครับอร่อยมากๆนี่แหละครับยอดเชฟไทยครับที่มาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับสาระดีๆและก็เทคนิคต่างๆที่ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคซึ่งถ่ายทอดกันมานานมาแล้วนะครับไม่ใช่ผมเป็นคนคิดนะครับแล้วก็เราควรควรที่อยากจะเก็บเอาไว้ให้นานต่อไปยอดเชฟไทยวันเสาร์ เก้าโมงสิบห้า ครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ